ณ ที่ว่าการอำเภอคีรีมาศองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย โดยนายวรการหานทองกูล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย รักษาราชการแทนปลัดอบจ.ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.สุโขทัย และนายมงคลศรีอ่อน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ร่วมรับมอบอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับที่ทำการปกครองอำเภอคีรีมาศ โดยมีนายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอคีรีมาศเป็นประธานในการรับมอบ พร้อมด้วยนายชูศักดิ์คีรีมาศทอง สสเขต 2 จังหวัดสุโขทัย นายวิชาญมีเครือรอด สาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการในอำเภอคีรีมาศร่วมรับมอบเพื่อส่งต่อให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลในเขตอำเภอคีรีมาศต่อไประหว่างพิธีส่งมอบ นายมนูพุกประเสริฐ อดีตสสสุโขทัย และอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ได้กล่าวแสดงความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัย และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมมือกันเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นจึงได้ประสานงานมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ให้ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ อาทิหน้ากากอนามัยชนิดผ้า เจลแอลกอฮอล์ เครื่องอินฟราเรดเทอร์โมสแกน หน้ากากป้องกันใบหน้า face shield และชุดสำหรับพ่นยาฆ่าเชื้อ พร้อมหน้ากากเพื่อสนับสนุนการดำเนินการป้องกันเฝ้าระวัง และควบคุมการติดเชื้อไวรัสโควิด -19
ความประทับใจนะครับแล้วก็ในส่วนนะครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็